ผู้ใดพี่น้อง เพิ่นพากันห่มผู้ใดเนี่ย
นำทีมโดยหนุ่มโจ ยมนินทร์ อุ๋งอิ๋ง อ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง
บรรยากาศพ่อๆ แม่ๆ แต่ละคนพี่น้อง งุ้งงิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง
ทีมนางเอกสาวอ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง ปันปัน จริยา สุสายใย ตลกนำทีมโดยยายแหลม ยายเบิร์ด สเตอร์ลูก พร้อมด้วยดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงล้นเวทีกว่า 300 ชีวิต ยิ่งใหญ่ทั้งเวที แสงสีเสียงสุดอลังการ ชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตา 30 มกราคมนี้ที่สนามบันเทิงตลาดกินซ่า รังสิต สวรรค์เอนเตอร์เทน
ยูทูบเบอร์แต่ละคน
ทราบแล้วช่วยบอก
พุ่นล่ะ ป๊อปสุชาดา ลำเพลิน Official จักเคลียร์อีหยังพี่น้อง อันละ น้องเบียร์นะครับ การชัย ลำเพลิน Official ไปอีกแล้ว จานบาท แองจี้นะครับ น้องไมค์ โอ้ สองคนนั้นละเฮ็ดหยังกันนะ นี่พี่เก่งแก้วนะครับ ทำล็อกเก็ตมาให้น้องเนาะ ในหักทางกรุงเทพฯ นะครับ เป็นบรรยากาศพ่อๆ แม่ๆ มารอน้องนะครับ ยูทูบเบอร์เอกเขาก็ทำงานเต็มที่หมดนะ อ๋อเพิ่นฮักเพิ่นแพง เอกอภิวัตร นักข่าวสาวกำลังแอบโหลดก่อนเพื่อนเลยนะครับ กำลังเฝ้าโหลดก่อนหมู่เลยเด้นั่นเพิ่นมาถ่ายก่อนหมู่นะ เออ สร้างนี่บ่ทันได้หยังนำเขานะครับ การบ้านบ่ทันได้หยังเลย ผมเรียนเลยครับคลิปนี้คนที่โหลดก่อนหมู่นี่เป็นปอมแปม ปอมแปมให้หยัง ปอมแปม นี่ขาจอบพี่น้อง แต่ทั้งหมดทั้งมวลบ่ทันพูนดอกครับแอดมินช่องเสียนนท์เนาะ ไปแล้วเรียบร้อยแล้วหนึ่งคลิปแล้วพุ่น แอดมินช่องเสียนนท์นะครับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ปอมแปมตามมาติดๆนะครับ พ่อใหญ่บาทนี่ยังบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่ว่าสิเอาอหย่างลง ถ่ายไปแบบ ป๊อบสุชาดาก็เพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่นเพิ่งฟื้น บ่ทันเขาดอก บ่ทันเขาดอก สุชาดาบ่ทันกินดอกมึงว่าพี่น้อง
อิหยังก็สินั่งทายคักแท้พ่อ
อันนี้ก็บ่ทันเขาดอกนี่ ปอมแปมลงไปแล้วอ๋อเฝ้า ลงจังไหนพี่น้องก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
บ่ทันเขา
สู้สู้ นะพี่น้อง นี่ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม อันนั้นก็ YouTube Go เนาะ YouTube Go ก็บ่ได้แล้วว่ากำลังซีเรียสกับการโหลดนะครับ นี่บ่ธรรมดาเลยครับ YouTube เป็นการทำงานแข่งขันกับเวลาเนาะไหนสิมาคิดว่าสิลงหัวข้อว่าจังใดเนาะ พ่อใหญ่โก้พ่อใหญ่โก้นะครับ ไม่ใช่จริงอะบ่ทันได้คิดคอนเทนต์ได้อยู่ นะครับ ทั้งบ่สบาย
พอหนึ่ง
ปวด โหลดไป บ่ทันโหลด บ่ทัน อะ เอายิ้มปุยๆแสงเรียบร้อยพ่อกรรชัยไปสามคลิปแล้วครับ เอาฝากติดตามด้วยพี่น้องพ่อกรรชัยไปสามคลิปแล้ว
สิบ่ได้สบู่อีงอน
นะครับ
ตั้งหนาไปซื้อบัตรเลย
บ่ปรากฏว่าซื้อสบู่อีงอนนี่
พวกแต่ละคน
ไปใส่ว่าเหลือแม่ซื้อสบู่อีงอน
โอ้นะ
มื้อนี้มาซื้ออีกแล้วได้มื้อนี้อีกสองกับเป็นสี่ สี่อีกก็ขายเปิดขายบัตรขาย
เดี๋ยวโพสต์ลงเฟซด้วยใครต้องการ
แต่ละคนแม่กิ่งแก้ว เดี๋ยวค่อยอวย
ไปหาอีแม่อวยกล่องก่อน
เออ นกละ นก นก ก็ยืนข้างกันให้ค่อยถ่ายดีๆ เป็นจังได๋เนี่ย เออ เออ ได้หยัง ได้หยัง
ได้หมกหน่อไม้ ผลไม้ เข็มกลัด มาฝากอีหล่า
ได้เข็มกลัดแบบใด แบบนี้นะครับ
ผู้ใดบ่แซ่บก็ไปหาหมอ
บ่ บ่ คนละอย่างเด้อพ่อ
เอาบ่แบบนี้บ่
บ่ ส้มหมูไผบ่แซ่บก็ไปหาหมอ
สตรอเบอรี่กับ
แม่นบ่
แนวคาดผมใหม่อีหล่า อุ๋งอิ๋ง
ส้มหมูนี่บ่ได้กิน คันบ่ทันกินจะฟ้าวตายแม่นบ่
เออ ส้มหมูถ้าไผบ่ได้กินก็จะฟ้าวตาย
อันนี้บอสเป็นผู้เว้าเด้อ
แม่นบ่
แต่ว่าบอสข่อยพาเว้าเด้อ มื้อแลงข่อยก็ไปอันนี้
แม่นบ่ อันหมกหน่อไม้นี่เป็นจังได๋
หมกหน่อไม้ ถ้าไผบ่แซ่บก็ฟ้าวไปหาหมอ
โอ้ย เป็นจังได๋
นี่
อ๋อ นี่เป็นแบบที่แม่กิ่งแก้ว
คันรู้จักว่าบ่แซ่บ ให้ลูกสาวแจก ฟ้าวไปหาหมอ หมกหน่อไม้นั่น
หมกหน่อไม้ใส่หม้อบ่แม่
บ่
บ่ใส่
ใส่ซึ้ง
ใส่ซึ้ง
ใส่ใบตอง
เออ แก้ว
ใส่ใบตองกับใส่ซึ้ง
เออ
เออ แต่ว่าค่าหม้อมันสิเป็นหม้อหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
แม่น แต่ว่าบ่มีหยังให้ดอก มีแต่อาหารมาส่งเสริม
หน้าใดก็บ่มีอึ่ง
เออ บ่มีหยังให้ ต้มอึ่งก็ได้กินแล้ว
หน้าอึ่งกับพุ้นล่ะค่ะ หน้าฝนค่ะ
แต่ว่าเราสามารถมีอึ่งนอกฤดูได้
อึ่งมักกะสัน
เออ
แต่สิกินบ่ล่ะ
อันนี้เออ อึ่งหัวหินนะคะ
อ๋อ เราไปจับมาไว้ เอาไว้ให้หลานสาวเราตัว
เออ
ส่งแต่ข้าวแต่น้ำมันบ่มีหยังให้ดอก ก็
เอาหอบฝันจากเพลงมึงกันน่ะ
หอบฝัน บ่
เอาลองเบิ่ง
หยังก่อ
หอบฝัน
มาล้างหานไหม
บ่ได้ บ่ได้ เออ บ่ได้หยังเลย
แสดงว่าเบิ่งลูกสาวอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
บ่ เว้าง่าย
อันนั้นก็มาหาลูกสาว
เว้าง่ายๆ มาหาแต่ว่าหันความ
มาตลอด มาตลอด
มาด้วยใจเอาได้กินมาส่ง
คือบ่ได้ ร้องเพลงหยังก็ซ้ำม่วนเบิดนะ แต่ถามร้องได้ไหม ฮึ เออ นี่ของแท้
จำเพลงบ่ได้ จำหน้าอย่างเดียว
เออ
ฮักคือเก่า
ย่านแต่ลูกเต้า
ย่านแต่ลูกบ่ได้กินข้าว ลูกเบิดลูกทีมนั่นล่ะ ฮักเบิด
น้ำตาไหล
ฮักเบิดทุกคน
เอาให้ไหลกัน
เอา
แม่ยังก่อนเพิ่น